ตอนนี้ 9 โมงเช้า 36 นาทีนะคะ ถึงเวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่ รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันพุธวันนี้เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศ ซึ่งขณะนี้นะคะ คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ พร้อมที่จะเข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศ สดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดีแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
เสียงของคุณอนิชาชัดเจนนะคะ คุณเดี๋ยวนะคะ กล้องดิฉันหาย แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งอ้าวแล้วทำไมมาหายเอาตอนนี้เดี๋ยวนะคะ โอเค มาแล้ว โอเค เสียงชัดเจนนะคะ คุณอนิชาคุณธนพร โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ โนโอเคอ่ะเริ่มต้นกันสำหรับภาพแรกในเช้าวันนี้นะคะ ที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ค่ะสำหรับภาพแรกนะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะเมื่อตอน ตีหนึ่ง วันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอยู่บริเวณทั้งด้านภาคเหนือนะคะ ภาคอีสานตอนบนนะคะ เข้าสู่ พายุ ไต้ฝุ่นราซากานะคะ ที่อยู่บริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเช้านี้ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมก็มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ
ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้าน จังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีค่ะ หลังจากนี้ไปนะกลุ่มฝนที่มีกำลังอ่อนถึงแรงนะคะ ที่ปกคลุมอยู่บริเวณตอนใต้ของประเทศเมียนมานะคะ จังหวัดระนอง จังหวัดพังงาตรงนี้นะคะ ก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ
ค่ะ ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ ร่วมพูดคุยสอบถามข้อมูลพยากรณ์อากาศเข้ามาในเช้าวันนี้ได้เลยนะคะ ขณะนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะกำลังทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศเสียงชัด ขอบคุณค่ะคุณอวยชัย สวัสดี morning คุณพงศักดิ์ด้วยนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ค่ะส่วนภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะเริ่มพบนะคะเริ่มตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มเล็กๆนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้าน จังหวัดกระบี่นะคะหลังจากนี้ไปก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะอาจจะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงได้บ้างด้วยค่ะ
คุณนราสวัสดีค่ะ คุณอเนกสวัสดีค่ะ แล้วก็คุณไตรภูมิ สวัสดีทักทาย รวมถึงคุณน้องเล็กที่ชมไลฟ์อยู่ในช่องของแพลตฟอร์มใหม่ด้วยนะคะ เข้ามาทักทายเข้ามากด Follow กดติดตาม แล้วก็เข้ามาฟังรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้นะคะ คุณอนิชากำลังรายงานสดอยู่จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก คุณไตรภูมิสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงได้รับอิทธิพลนะคะจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นแล้วนะคะก็จะทำให้ในวันนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝนตอนฝั่งตะวันออกนะคะฝนก็จะเพิ่มขึ้นบ้างจากเดิมนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์กระจายเป็นบางพื้นที่นะคะส่วนมากก็จะทางด้านตอนบนของภาคนะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะถ้าเป็น นครศรีธรรมราชลงมาค่ะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 10% ของพื้นที่นะคะส่วนต่อมาค่ะเป็นเพชรบุรีนะคะประจวบคีรีขันธ์แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะก็การกระจายตัวก็จะเพิ่มขึ้นอย่างค่ะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
30% ของพื้นที่แล้วก็โซนที่อาจจะมีฝนเยอะกว่าส่วนอื่นของภาคค่ะคือในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะคะที่การกระจายตัวจะมากได้ถึง 40% ของพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่
อือฮึ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะก็ จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะมิน่าล่ะนะคะคุณ พงศักดิ์คุยเข้ามาบอกว่าแดดมาแล้วนะคะแดดมาแล้ววันนี้คุณอวยชัยไม่ถามเหรอคะว่าพื้นที่ชัยบุรีมีฝนไหมแสดงว่าอากาศน่าจะดีปลอดโปร่งคุณอเนกนะคะสวัสดีมอร์นิ่งวันพุธค่ะส่วนคุณชนะพรคุยเข้ามาจากพื้นที่หาดใหญ่บอกวันนี้หาดใหญ่อากาศร้อนงั้นเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราต่อเลยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะก็ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะการกระจายตัวฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ 10% ของพื้นที่นะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะแล้วก็ในบางพื้นที่นะคะโดยเฉพาะโซนที่ไม่ติดกับทะเลตรงนี้ก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ค่ะ
ค่ะในแต่ละพื้นที่ วันนี้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเราไม่มีพื้นที่ไหนมีฝนมีบ้างใช่ไหมคะคุณอนิชามีบ้างเปล่าคะ
มีบ้างค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสเจอได้
อือฮึ
ตามพรมแดนระหว่างสงขลากับสตูลนะคะหรือว่าสงขลากับมาเลเซียนะคะอย่างอำเภอรัตภูมินะคะหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยค่ะที่จะมีโอกาสกว่าส่วนอื่นของจังหวัดค่ะ
อืม ค่ะอำเภอหาดใหญ่วันนี้ไม่มีโอกาสเลยใช่ไหมคะแดดจะ
ก็มีค่ะแต่ว่าจะเป็นโซนที่ติดกับทางด้านสตูลค่ะ
เปรี้ยงอย่างนี้ สตูล ค่ะคุณนราวันนี้เราแดดจัดแดดจัดจัดจ้าจ้าเลยนะคะคุณนราคะคุณมัมแดงหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะงั้นเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะว่าได้ 36.5 องศาเซลเซียสนะคะที่สนามบินนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอเคคุณอวยชัยโดนแซวเลยถามซะหน่อยได้ค่ะคุณอวยชัยเดี๋ยวให้คุณอนิชาตอบให้นะคะคุณติ๋วสวัสดีค่ะคุณติ๋วหรือเปล่าคะหรือคุณติคุณยายเหมียวสวัสดีค่ะโอเคเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้นะคะวัดได้ 23.1 องศาเซลเซียสค่ะที่สนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะปิดท้ายปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าของวันนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนได้บ้างนะคะในพื้นที่ของจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็ชุมพรนะคะแล้วก็เป็นฝนเล็กน้อยนะคะเป็นฝนเล็กน้อยหรือว่าเป็นฝน ที่วัดปริมาณไม่ได้นะคะอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุด
สูงสุด
นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะวัดได้ 6.2 มิลลิเมตรค่ะ
น้อยมากเลยใช่ไหมคะคุณอนิชา
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยค่ะ
ค่ะงั้นตอบคำถามคุณอวยชัยสักนิดนึงค่ะว่าวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนไหมครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีอำเภอชัยบุรีนะคะก็มีฝนโอกาสมีฝนค่อนข้างน้อยมากนะคะถ้ามีบ้างก็จะเป็นฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะแต่โอกาสมีค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ
โอเคงั้นเราจะทิ้งท้ายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับพายุลากาซ่าใช่ไหมคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอ๋อน้องซาเนียถามมาจากระโนดหัวไซวันนี้ลมแรงไหมคะคุณออสหาดใหญ่สวัสดีคุณออสค่ะ
ก็สำหรับเรื่องลมก็ถือว่าก็ยังคงก็เป็นลักษณะของลมแรงปกตินะคะไม่ใช่เป็นลม
กันโชค
กระโชกนะคะก็ ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะคะก็เหมือนว่าเหมือนกับลักษณะเหมือนกับการถ่ายเทอากาศปกตินะที่ ทะเลจะมีอุณหภูมิที่ ต่ำกว่านะคะแล้วก็อากาศร้อนจากพื้นดินก็เคลื่อนไปนะคะเคลื่อนไปทางด้านทะเลนะคะก็
อืม อืม
อาจจะ ไม่ได้เป็นมันก็ลมแรงนะคะเรื่องด้วยความต่างของพื้นดินกับทะเลนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นลมกระโชกแรงที่สร้างความ เดือดร้อนอะไรนะคะ
ค่ะโอเคนะคะตอบคำถามให้แล้วนะคะน้องซาเนียนะคะ คุณอวยชัยขอบคุณมากครับยินดีค่ะคุณอวยชัยคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยสอบถามข้อมูลรายงานพยากรณ์อากาศเข้ามาทุกเช้าเลยนะคะเช้าวันนี้นะคะหวังว่าคนฟังจะได้ประโยชน์จากการติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศนะคะซึ่งคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกหากใครมาชมย้อนหลังนะคะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเข้ามาได้เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันพุธวันนี้ 24 กันยายนนะคะเรา on air สด FM 107.75 MHz หาดใหญ่ออนไลน์ indy.onair.1 คุณหญิงใหญ่สวัสดีค่ะคุณปุณรสสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณคุณธนพรด้วยวันนี้ไม่มีเสียงกล้องนะคะคุณธนพรขอบคุณมากๆค่ะคุณอนิชาแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะและนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศนะคะที่เรานำเสนอสดทุกวันรายงานจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
28ปีลูกทุ่งอินดี้
Listen live on indy.onair.1. 107.75 FM. The Radio Professional.